ทุกคนครับวันนี้เรามาหาเพื่อนใน Hypixel กัน
ทุกคนครับเสียงของผมในคลิปนี้มันก็จะแย่ๆนิดนึงนะเพราะว่าไมค์ผมมันใช้ไม่ได้อีกแล้วนะครับยังใช้ไม่ได้เลยตอนนี้
ก็สิ่งที่เราจะทำนะครับ ก็คือกดเข้าไปในเดี่ยวนะแล้วก็อยู่ให้ได้นานที่สุดนะครับ แล้วพอเหลือคนน้อยๆเนี่ยเราก็จะชวนสักคนหนึ่งไปกดดูโอนะเหลือ2คนก็ได้ เดี๋ยวโดนหาว่า team up นะ ก็คือเหลือผมกับอีกคนหนึ่งแล้วผมจะชวนเข้าไปดูโอนะอีกตาหนึ่ง โอเคก็เดี๋ยวไปดูในเกมนะ ทุกครับ skin นี้ก็ shout out to เพื่อนผมนะเพื่อนผมทำให้ ก็เดี๋ยวตานี้เนี่ยผมจะ อยู่ให้ได้นานที่สุดนะอย่างที่ก็จะเล่น safe safe แล้วก็จะไม่รีบเนาะแล้วก็ดูว่าจะมีใครมาหาเราไหมถ้ามีก็สู้นะถ้าไม่มีก็ปล่อย ไม้ ผมต้อง safe safe นะเราต้อง safe safe end stone ไปชั้นแรกไป end stone เฮ้ยมันมาแล้วโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเพื่อนใจเย็นๆดี เราขอโทษเพื่อนเราด่าไม้อะเอามันหนีไปแล้ว
เราไปเอาดาบหินก่อนนะเราต้องรีบ
เดี๋ยวมันจะกลับมา อย่าเพิ่งกลับมานะอย่าเพิ่งกลับมานะอย่าเพิ่งกลับมานะ กลับมาแล้ว โอ้สองฝั่งป่ะน่ะไม่ใช่ ก็มาดิครับมันมาแน่ๆเลยทำยังไงดีทุกคนเราจะอยู่ เราจะรอดไหมเนี่ยเรียบร้อย จะโชว์เหนือแต่ก็ไม่ได้โชว์นะ ผมนี่แหละไม่ได้โชว์เลยอะไรวะโอ้โคตรกาก ถึงเตียงเลยไอ้บ้าเอ้ย สวยจังเลยทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องหลบหนีอย่างเดียวมันมาไหมเนี่ยมันจะมาไหมเนี่ยมันมาแน่ๆเอามันไปนู่นเว้ยเฮ้ย เราลองโง่ๆดูดีไหมทุกคนไม่ต้องเตรียมของอะไรไปอย่างนี้แหละ ไปอย่างนี้แหละไปโง่ๆเลย <laughs> ไปโง่ๆเลยมันกลับมาแล้วมันรู้ปะเนี่ย แต่ TNT ผมก็สู้มันไม่ได้นะโอ้มันมีฮิวพูเราต้องแอบๆนะทุกคน มันจะไม่เห็นเรานะถ้าเราอย่างนี้บล็อกมันน่าจะหมดนะผมว่า มันก็เลยกลับมาบล็อกเห็นผมปะวะโอ้มันเห็นชัดเจนมันก่อเหล็กด้วย <laughs> โอ้ยเพื่อนปานีเราเถอะ enchant เลยนะโอ้โหเราไม่มีอะไรเลย เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว โอเคโอเค มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มันกลับมาแล้วมันเห็นจริงๆแล้ว มันกลับมาแล้วไม่นะ ไม่นะไม่นะเฮ้ยไปเร็วๆดินายอย่าลังเลดิ นายไปเร็วๆไปมันมาแล้วมันมาหาเราเนี่ยไม่ลังเลละ ผมก็ไม่รู้นะว่าต้องทำอะไรแต่ยังไงผมก็แพ้อยู่แน่ๆนะ มันก่อเหล็กด้วย ไฟเลยแล้วกัน ไฟเลยแล้วก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ ไม่นะ ตายไปแล้ว โอ้ยเล่นตาก็ได้วะ โอเคที่ we are on Skyrise my favorite map ไม่ใช่นะ ไม่ชอบสัก map เลยเล่นไม่เป็น ไปต่อกันอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะ ตามเมื่อกี้มันง่อยไปทำเหมือนเดิมแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ว่าวิธีไหนมันกันเตียงดีที่สุดนะ แต่ว่า ผมก็จะทำอย่างนี้นะครับผม หรือว่าผมไม่ควรทำ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าผมเล่นไม่เป็น ทุบ เสียงโบอยู่ไหนอ่ะอ้าวตกไปแล้ว เห็นมันไม่กันเตียงก็นึกว่ามันออก ไม่เห็นสะพานมัน ปับปับเราต้องขอตอน เราต้องพูดตอนนี้มันเหลือ2คนสุดท้ายนะฮะ ไม่งั้นเราจะโดน report นะ หาว่า teaming มันมาแล้ว มันมาแล้ว 40 เหล็กพอดีเลย สักหน่อยละกัน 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 สักหน่อยไหมเพื่อน สักหน่อยไหม มันจะต่อขึ้น เพราะฉะนั้นผมต้องยิงดักมัน โอ้ ไม่เล่นแล้ว เกมอะไรเนี่ย มันมาแล้ว มันมี TNT ได้เลยต่อขนาดนั้นนะ อ๋อ บล็อกมันหมดว่ะ กระโดดลงมาดิ กระโดดลงมาดิ มันมาแล้ว โอ้โห <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เรียบร้อย เจอแต่โหดนะ เจอแต่โหดหรือเรากากเองก็ไม่รู้ ผมว่าผมไม่น่ารอดแล้วว่ะทุกคน มันมาแล้วเนี่ย ผมไม่ต้องการเตียงละ ผมอยู่ห่างๆมันเลยแล้วกัน จะได้มีเวลาตั้งตัวบ้าง เมื่อกี้มันโดดมาตีผมเลย แบบไม่ทันได้ตั้งตัว มันจะมาข้างหลังปะเนี่ย อยู่ไหนอะ นั่นไง อยู่ไหนวะ เสียงนายมันแปลกๆนะนายอยู่ไหนอะ ผมไม่รู้ แต่ผมบูเลยละกัน เลือดเยอะด้วย โอ้นายอะไรอะ เราไม่ไปตามนะ ไปให้มันตรงนั้นไป <laughs> เราอยู่นี่แหละ นายใจดีๆหน่อยนะ นายจะกลับบ้านแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่มันจะมาหาผม โอ้ยโอ้ยโอ้โห ตีไม่โดนเลย โอ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย แล้วจะได้ถ่ายคลิปไหมวะ ไม่ได้คลิปสักทีเลยเจอแต่ เอ้ย มัน หรือผมเล่นไม่เป็นวะ มันโหด มันโหด เออ ผมไม่ได้เล่นไม่เป็น มันโหดเฉยๆอะ เจอแต่โหดๆเนี่ย โหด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 นะฮะ ผมไม่ได้เล่นไม่เป็นนะ มันโหดเอง เกมนี้ก็ไม่ต้องการเตียงแล้ว เพราะว่ามันมายังไงก็แพ้อยู่ดีนะ <laughs> ยกเว้นมันกาก นั่นก็การแบบ basic basic ไปแล้วกันเปลือง หรือว่าเราจะเล่นแบบบู๊เลยดี เล่นแบบบู๊เลยไหมตอนเนี้ยบู๊เลยก็ได้นะ มันต้องบู๊หน่อยวะเฮ้ยต้องการแรงปะทะนะต้องการแรงปะทะ ก็มาดิมันมาแล้วมันมาจริงด้วย ทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดีเล่นไม่เป็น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 มันโหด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  ไม่ได้เล่นไม่เป็นหรอกมันโหดโหดเฉยๆแหละ นายหรือเปล่าที่เล่นไม่เป็นน่ะเพื่อนมัน แทนที่จะตีมันตก ก็มาดีเลือดผมน้อยกว่ามันด้วยแต่จังหวะนี้มันต้องบุกนะ มันมีดาบยัง ผมไม่รู้แหละแต่ โต เฮ้ย อะไรอ่ะ เตียงมันแตกจังหวะดีจังวะโอ้ยอะไรวะเนี่ย4 เกมเองยังไม่ได้อะไรเลยโอ้ยขี้เกียจเล่นแล้วเว้ยโอ้ยเปลี่ยนจากหาในเกมไปหาในล็อบบี้ไหม โอ้ หาในเกมมันไม่รุ่งอ่ะไปหาในล็อบบี้ดีกว่าโอ้มันจะเห็นไหม เห็นไหมทุกคนเขาจะเห็นแล้วไหมผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันปฏิปิดไว้ โอเคไม่มีใครสนใจนะไปหาในเกมต่อคลิปนี้มันคลิปหาเพื่อนหรือคลิปโชว์ความกากของผมวะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะโอเคครับทุกคนตามหลักสูตรเดิมของเรานะ ก็ ทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่นานที่สุดนะ ซึ่งมีใครจะมาหาเราเปล่า อย่ามีนะขอร้องขอร้องแหละขอร้อง แต่ถ้าฝั่งนั้นมันต่อไปเพชรปุ๊บเราจะต่อไปหามันนะ ต่อแบบกากๆนะเพราะว่าเราตอบพูดดักไว้ก่อนจะได้ไม่คาดหวังให้ผมตอบอีก มันจะมาหาผมไหมเนี่ยเฮ้ยสีฟ้ามา อยากไปฝั่งโอ้มันมาสองโอ้ อ่ะตกไปหนึ่งโอเคเหลือฝั่งนี้ มันจะถึงแล้วอะทุกคน เพราะว่าตั้งหลักก่อนถอยมาตั้งหลักก่อน นะ ครับไหนอ๋อ ไม่ให้ <laughs> อะไรวะ
อ่าโอเค
โอเค เกมนี้เกมสุดท้ายผมถ้า เกมนี้ยัง ฆ่าใครไม่ได้ผมไม่เล่นแล้วเกมนี้เกมสุดท้ายถ้าผมฆ่าใครไม่ได้ผมไม่เล่นแล้ว เฮ้ย สีฟ้า disconnected ทำไมไม่มาอยู่ใกล้ๆเราวะสีฟ้าฮัลโหล โอ้โคตรใจร้ายเลยเกมความจริงผมก็ซื้อ TNT ทุกตานะไม่ได้ใช้สักตาเลย ก็ซื้อเก็บไว้ก่อนนะ เอาให้มันเปลืองเหล็กนิดนึง เอ้ยเพื่อน ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ยมากันทำไมเยอะแยะฮัลโหล อ่ะไม่มี fall damage มาเลย ลงมาเลย ลงมาเลย เอ้า มันลงมาข้างหลังหรือเปล่า มันอยู่ไหนอ๋ออยู่ข้างบน ดาบไม้เหรอดาบไม้ก็ตายไปดีครับดาบไม้ก็ตายไปดีว้ายดาบไม้ผมมีดาบหินนะแต่ไม่ได้ใช้ทำอะไร กันเตียงอะกลัว ผมไม่ควรสู้นะเพราะว่าเลือดมันไม่เต็ม ซื้ออันนี้ ซื้อมั่วก่อน นะ มันมาแล้วมันมาแล้วนี่ มันมาแล้วนี่มันเอาดาบหินมาหรือเปล่านี่ ชัดเจนเลยนี่มันเอามานี่ ตกไปนี่ไอ้โง่นี่ วายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินพี่เกินโอ้พี่ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยผมไม่เข้าใจอ่ะ โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว เกมนี้เกมสุดท้ายถ้าผมฆ่าใครไม่ได้ผมไม่เล่นแล้ว ผมไม่